หลายล้านปีก่อนในยุคที่วิถีเซียนลุ่งเรืองสำนักบำเพ็ญมากมายมีดั่งไม้ในป่าเหล่านักพรตผู้มีพรสวรรค์อันน่าทึ่งถือกำเนิดไม่รู้จบเฮ้ยคำนี้อาจจะไม่น่าฟังนะครับแต่แม้แต่ท่านหากอยู่ในยุคนั้นก็ถือว่าเป็นคนธรรมดาคนหนึ่ง ว้างั้นก็หมายความว่ามีเซียนอยู่เยอะเลยสินะนักพรตในยุคนั้นมีเป้าหมายเดียวก็คือเข้าสู่ประตูสวรรค์เบื้องหลังประตูสวรรค์ก็คือภพวิญญาณขอเพียงผ่านด่านเคราะห์ไปให้ได้เมื่อเข้าสู่ภพวิญญาณแล้วก็จะได้เป็นเซียนอย่างแท้จริงอ๋อประตูสวรรค์อย่างนั้นเหรอมันอยู่ที่ภูเขาคุนหลุนเหรอเออแล้วก็ต้องทำยังไงถึงจะเข้าไปได้ล่ะ หลังจากบรรดาผู้อาวุโสเหล่านั้นโบยบินเข้าประตูสวรรค์ก็ไม่มีปัญหาอันใดจนถึงคราวผู้ยิ่งใหญ่ท่านหนึ่งเมื่อผ่านเข้าไปแล้วเขาใช้อิทธิฤทธิ์มากล้ำทิ้งข้อความเอาไว้ ว่าทั้งหมดนั้นเป็นเพียงการหลอกลวงประตูสวรรค์เก็บมันเอาไว้ไม่ได้เออคือว่าประตูสวรรค์มีปัญหาอย่างนั้นเหรอแรกเริ่มเดิมทีผู้อาวุโสในสำนักก็ไม่คิดว่าเป็นเรื่องจริงแต่ก็คอยจับตามองหลังจากนั้นหลายสิบปีก็มีข้อความที่ผู้อาวุโสท่านหนึ่งทิ้งเอาไว้อีกถึงได้เข้าใจสถานการณ์อย่างแจ่มแจ้ง ภพวิญญาณที่อยู่เบื้องหลังประตูสวรรค์นั้นเป็นเพียงภาพกำบัง ในความเป็นจริงแล้วมันคืออสูรดุร้ายสี่ตัวในตำนานเทาเทียนหุ่นตุนเถาอู่แล้วก็ชงชีเมื่อผู้สำเร็จเซียนเข้าไปก็จะถูกพวกมันลายล้อมสูบกลืนร่างกายและหลิงสี่ เออหาประตูสวรรค์ลวงโลกอย่างนั้นเหรอความจริงแล้วมันคือกลไกในการสังหารอย่างนั้นเหรอ เพื่อที่จะปกป้องไม่ให้สัตว์ร้ายทั้งสี่ทำลายประตูสวรรค์รุกรานภพมนุษย์เราผู้บำเพ็ญจึงตัดสินใจเข้าไปพร้อมกันเพื่อฆ่าพวกมันแต่พวกมันนั้นรู้แผนการเข้าเสียก่อนจึงแบ่งกายแยกออกมาล้อมปราบเหล่านักพรตสำนักนับไม่ถ้วนถูกกวาดล้างโลกไร้ซึ่งผู้ยิ่งใหญ่ตัดขาดจากหนทางขึ้นเป็นเซียนเออคือว่าร่างแยกมันร้ายกาจขนาดนั้นเลยเหรอไอ้ที่เจ้ามันชื่อว่าหุ่นตุ้นหุ่นตุนอะไรนั่นก็ไม่เห็นจะมีดีสักเท่าไหร่นี่ ท่านผู้อาวุโสที่ท่านสังหารไปก็แค่ร่างแยกธรรมดาในอดีตร่างแยกระดับนี้มีถึงสิบล้านตัวระยะตู่เจียเผชิญหน้าด่านเคราะห์คือขั้นสูงสุดของภพมนุษย์แต่ในขณะนั้นนักพรตที่อยู่ในขั้นเผชิญด่านเคราะห์ก็มีเพียงหลักพันเฮ้ยจะแข็งแกร่งแค่ไหนก็ไม่มีทางต้านทานพวกมันได้หรอกโอ้อย่างนี้นี่เอง ในยุคฟ้าดินล่มสลายเหล่านักพรตจึงตัดสินใจใช้เลือดสังเวยผลาญวิญญาณแล้วก่อผนึกประตูสวรรค์ ทั้งที่เป็นความฝันสูงสุดในชีวิตกลับต้องลงมือผนึกด้วยตัวเองช่างน่าเศร้าเสียจริงเลยนะศึกนั้นระยะจินตานขึ้นไปตายในสงครามทั้งหมดสัตว์ร้ายทั้งสี่ก็เหลือเพียงหุ่นตุนเท่านั้นแล้วทำไมไม่ฆ่ามันไปให้หมดซะเลยล่ะ มันได้แค่นั้นนะสิ พวกเขาทุ่มเททำสุดกำลังแล้วจริงๆ แต่ในตอนนี้ระยะเวลาผ่านไปสิบล้านปี ผนึกก็เริ่มคลาย พลังของหุ่นตุ่นก็ค่อยๆฟื้นคืน เฮ้ย งานประชุมเซียนครั้งนี้ก็เพื่อปรึกษาเรื่องนี้นี่แหละ
ติ้งหนังติ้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 งลิงลิงลิง
อ๋อเฮ้ยเหมือนจะมีคนโทรมานะเนี่ยอืมไหนไหนโอ้โอ้โอ้ย ศิษย์พี่เออคงนั่งไม่ติดที่แล้วถึงกับโทรมาเร่งเลยล่ะครับ <laughs> อันนี้กดตุ๊ด
หายอยู่ไหนคำพูดฉันเดี๋ยวนี้ไม่สำคัญแล้วหรือยังไงอยากตายเหรอฮะ
สสสศิษย์พี่ใจเย็นๆก่อนสิพอดีมีธุระต้องจัดการนิดหน่อยกำลังรีบไปเลยนะตั้งสี่พันกว่ากิโลแน่เฮ้ยขนาดนั่งรถไฟเร็วแรงแรงสูงอะไรนั่นก็ยังคงต้องใช้เวลาตั้งแปดชั่วโมงเลยนะ
หาหุบปากไปซะไอ้พวกแก่ใกล้ตายของสามสุนัขใหญ่ยังมาแล้วเลยถ้าภายในหนึ่งชั่วโมงนายยังไม่โผล่หัวมาแล้วก็ก็ไม่ต้องกลับมาอีกเลย
ตืดตืดตืด เอ้ยอะไรกันล่ะเนี่ยฮัลโหลฮัลโหลศิษย์พี่ทำไมเงียบไปล่ะเนี่ยฮัลโหลฮัลโหลได้ยินหรือเปล่า เฮ้ยสงสัยแถวนี้คงไม่มีสัญญาณ <laughs> ศิษย์พี่เขาก็เป็นคนอารมณ์ร้ายแบบนี้ล่ะครับ
ประตูสวรรค์ประตูสวรรค์เปิดแล้ว
เออเออศิษย์พี่ท่านว่ายังไงนะศิษย์พี่นานกงเฉียน เออเออ อะไรกัน อาการใจสั่นหนักกว่าครั้งก่อนหน้านี้อีกกล่องปิดผนึกที่เราเก็บเอาไว้ในอกก็ขยับไม่หยุดเลยดูเหมือนว่าคำตอบทุกอย่างคงต้องไปหาที่ประตูสวรรค์ซะแล้ว ท่านอาจารย์ผมคงต้องเลือกเดินทางนี้สักครั้ง แล้วก็ ติ้งตองติ้งตองหนึ่งข้อความ
หา นี่มัน <laughs>
<laughs> หน้าภูเขาคุนหลุน
เออ เออชั่วร้ายเกินไปแล้ว เฮ้ยโทรศัพท์ก็พังเลยไม่รู้ว่าซุนหยางได้ยินที่ฉันพูดชัดเจนหรือเปล่าแต่จากพลังของเขาต่อให้กลับมาก็คงทำอะไรไม่ได้เวลาที่หุ้นตุ้นฟื้นคืนกลับมาเร็วกว่าที่คำนวณไว้ตั้งห้าปีเลยอย่างนั้นเหรอนี่แหละคือประตูสวรรค์ในตำนานมหันตภัยร้ายที่เดิมทีควรจะวนกลับมาทุกๆสิบรอบแซยิดเฮ้ยวันนี้มาถึงแล้วอย่างนั้นเหรอในยุคที่ไร้วิชาหลิงซี่เบาบางตบะของทุกคนเทียบไม่ได้เมื่อหกร้อยปีก่อนเลยที่ซวยซ้ำซวยซ้อนก็คือเส้นเลือดวิญญาณฟ้าดินเหือดแห้งสมบัติฟ้าดินที่จำเป็นต่อการซ่อมแซมประตูสวรรค์ก็ไม่อาจถือกำเนิดขึ้น นี่มันไม่มีหนทางแล้วจริงๆเหรือเนี่ย